สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง ผึ้งมาเอาน้ำหวานจาก เอ่อ หมากม่วงสุกนะครับ เอ่อ ผมก็ ค้นพบเผอิญ พ้อนะครับ บ่คิดว่าผึ้งจะมาเอา เอ่อ น้ำหวานนำบักม่วงครับผม บักม่วง เศษบักม่วง บักม่วงเน่า บักม่วงหยังจาก หล่นจากต้นนี่นะครับ หลังจากที่มีตัวใดตัวหนึ่งมาค้นพ้อ แหล่งอาหารมันก็สิพาหมู่มาเอาจั่งซี้ล่ะครับ ทยอยมาเรื่อยเรื่อย เป็นผึ้งโพรงป่านะครับ เป็นผึ้งตามธรรมชาติครับผม ที่พาหมู่มาเอา นอกเสียจาก เอ่อ ดอก น้ำหวานตามดอกไม้ต่างต่างแล้วนะครับ อ่า น้ำหวานจากบักม่วงสุกนี่ก็ ผึ้งก็เอาคือกันครับผม พากันมาเก็บน้ำหวาน นี่ครับ ทยอย พากันมาขนน้ำหวานเรื่อยเรื่อย เผอิญอยู่หลังบ้านผมก็เฮ็ดกล่อง ไว้หลายกล่องอยู่ครับผม ก็เข้าแล้วหลายกล่อง แต่ว่ามื้อนี้มา เผอิญมาเห็น เอ่อ ผึ้งมาเอาบักม่วงครับ ก็เลย อ่า ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อย่าเอาไปถิ้มเด้อครับบักม่วง ถ้าบ้านใด อ่า เลี้ยงผึ้งหรือล่อผึ้งไว้ เศษบักม่วงจั่งซี้ ผึ้งก็มาเอาน้ำหวานครับผม เราก็ทุบทุบ ให้มันแตกแตกแล้วก็วางไว้ เดี๋ยวผึ้งมันก็มาเอาเองครับ ผมบ่แน่ใจนะครับว่า ผึ้งนี่มาจาก แหล่งอื่นบ่ หรือว่ามาจาก กล่องที่ผม อ่า เฮ็ดล่อไว้นะครับ บ่มั่นใจคือกัน แต่ก็คิดว่าน่าจะมาจาก เอ่อ ทางหม้องอื่นนำ เทิงที่ผม เฮ็ดกล่อง เลี้ยงไว้นะครับ น่าจะเป็นจั่งซั้น มีหลายจุดนะครับที่ อ่า ผมเฮ็ดบักม่วงไว้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก อีกจุด หลายหลายจุด นี่ก็อีกหม้องหนึ่งครับผม ผึ้งก็สิแยกกันมาเอา มาเก็บน้ำหวาน เป็นที่น่าสังเกตนิดหนึ่งนะครับว่ามันมีทั้งผึ้งซุมตัวน้อยแล้วก็เป็นผึ้งซุมตัวใหญ่ก็มีครับผม ก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็น อ่า ผึ้งชนิดใดกันแน่ อันนี้หมาครับผม บ่แม่นผึ้งนะครับเด้อนี่ นี่กระเทียมหมาไทยหลังอาน อยู่ เลี้ยงไว้อยู่บ้านนี่แหละครับ อ้วนครับผม แต่นี่เป็นบักม่วงแก้วนะครับ สังเกตเบิ่งว่าบักม่วงแก้วบ่มีผึ้งมาตอมนะครับ ผมบ่แน่ใจว่าเกิดจากอิหยัง ทั้งทั้งที่เป็นบักม่วงสุกคือกัน บักม่วงแก้วผึ้งบ่มาตอมจักตัวเลยครับ บ่เห็นมาจักตัวเลย แต่ว่าบักม่วงที่ ที่ผึ้งมาตอมนี่ครับ เอ่อ เป็นบักม่วง เป็นบักม่วง บักม่วงมันหนองแซงนะครับ บักม่วง อ่า ชนิดนี้ตอน ตอนที่ดิบเนี่ยมันจะมันครับผม บ่ บ่เปรี้ยว บ่ส้ม แต่ว่าตอนสุกนี่หวานครับผม สุกแล้วก็สิ แต่ว่าหล่นง่าย อ่า มันจะค่อนข้างจะเนื้อมันเละเละนะครับ แต่ว่าหั้นหวานแซ่บครับผม บักม่วงชนิดนี้ กินกับข้าวก็แซ่บครับ อ่า ผีเสื้อก็มาเอาน้ำหวานคือกันครับ ครับผม ครับผม ผึ้งพาพี่น้องเบิ่ง ผึ้งมาเอาน้ำหวานนะครับ อันนี้ เอ่อ บ่แม่นผึ้งนะครับ อันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า ต้น ต้นอะโวคาโดครับผม ที่ผมปลูกไว้ อยู่หลังบ้าน ต้นใหญ่ครับผม ใหญ่แล้วสูงพู้นนะครับ ต้นอะโวคาโดนะครับนี่ ไผว่า ปลูกบ้านเราปลูกอะโวคาโดบ่ได้ อยู่บ้านครับผมนี่ ผมปลูกไว้อยู่บ้าน นี่ครับต้นสูงใหญ่แล้วครับ อ่า บ่โดนน่าจะ ได้ผลผลิตนะครับ น่าจะเป็นปีหน้าครับผม ต้นนี้ต้น อ่า ต้นที่สองต้นน้อยกว่าครับผม เพราะปลูก ปลูกห่างกันปีหนึ่ง แต่ว่าต้นแรกนี่ สูงใหญ่แล้วครับพู้นน่ะ ต้นอะโวคาโดครับผม เป็น อ่า ปลูกจากเมล็ดนะครับ ครับผม สามารถปลูกได้ครับ ไผสิลองปลูกเบิ่งก็ปลูกเบิ่งเด้อครับเด้อ ต้นอะโวคาโดครับผม อ่า สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอ จบลงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม